สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคมนะคะ ในส่วนของตลาดอนุพันธ์สัปดาห์นี้เนี่ยก็คงจะมองในเรื่องของตัวการลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future แล้วก็ในส่วนของ Gold Future นะคะ มองว่าน่าจะเป็นโอกาสในการทำกำไรได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คงมาดูกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันก่อนนะคะ ในเรื่องของปัจจัยภายในเองเนี่ยก็ยังมองว่า โรดแมปจากทางคสช.เองเนี่ยยังน่าจะ เป็นแรงผลักดันให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีกรอบเวลาที่ชัดเจนในเรื่องของ การที่จะจัดตั้งครม.นะคะ น่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนกันยายนนะคะ ปีนี้ แล้วก็ในส่วนของการจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติเองก็ดูจะ ถือว่าเป็นความคืบหน้าทางการเมืองส่วนหนึ่งนะคะ ประกอบกับในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็ ยังเป็นความหวังต่อการ กระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจจากทางคสช.ที่มีออกมานะคะ ว่าจะทำให้ในส่วนของเศรษฐกิจ ในช่วงดังกล่าวเนี่ย เติบโตได้ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นมุมมองจากทางแบงก์ชาติที่มีออกมา โดยมองว่าในเรื่องของการบริโภคเนี่ยน่าจะดีขึ้น แล้วก็ ยังคาดหวังในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ก็คงยังต้อง ติดตามว่าแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยจะ ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี ตามที่คาดการณ์กันไว้หรือเปล่า ก็มองว่าน่าจะยังเป็นแรงผลักดันในส่วนของตัว ดัชนีตลาดหุ้นในบ้านเราได้เหมือนกันนะคะ ก็ ส่วนปัจจัยภายนอกเองเนี่ยมองในเรื่องของรายงานผลการประชุมเฟดรอบล่าสุดนะคะ ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณการขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าก็มีการระบุถึง โครงการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ดำเนินมาต่อเนื่องนะคะ ว่าจะสิ้นสุดลงในเดือนตุลาคม ก็ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้มองว่าตลาดเองเนี่ยก็ดูจะคลายความกังวลในประเด็นดังกล่าว แล้วก็ยังมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงานเองเนี่ยแม้ว่าจะออกมาค่อนข้างสดใสก็ตามเนี่ยแต่ก็ มองว่าเฟดคงจะรอดูพัฒนาการของของตัวเลขในภาคแรงงานต่อไปนะคะ แล้วก็มองว่าในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ต่ำกว่าระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยก็ยังเปิดรูมในการที่จะใช้นโยบาย ดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อนะคะ ส่วนมองเรื่องของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยก็ดูจะเข้ามาเป็นปัจจัยบวกนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ซื้อในส่วนของตลาดหุ้นมากกว่า หกพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในตลาดตราสารหนี้เองเนี่ยก็ยังเห็นโฟลว์ไหลเข้ามาต่อเนื่องนะคะ ก็ยังช่วยประคองในส่วนของตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ แม้ว่ามองว่าสัปดาห์นี้เองซึ่งจะเริ่มมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสสองของเอ่อกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็อาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างเหมือนกัน แต่ก็น่าจะช่วยให้ดาวไซด์ของตลาดหุ้น เอ่ออยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ถ้ามองว่าแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังมีเข้ามาต่อเนื่อง ก็อาจจะยังเห็นความผันผวนอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ แต่ยังให้น้ำหนักว่าลุ้นในทางที่จะปรับขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสามสิบ จุดก่อนนะคะ ในสัปดาห์นี้ถ้าผ่านได้ก็ หนึ่งพันสี่สิบสอง จุด แล้วก็มองดาวไซด์อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ด จุดนะคะ ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยแม้ว่าอาจจะเสี่ยงต่อการปรับฐานเหมือนกัน แต่ว่าก็มองแล้วเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวก็ยังอยู่ในทางขึ้นอยู่นะคะ สำหรับกรอบหลักในช่วงนี้ ก็แนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ แนะนำให้เข้าเปิดสถานะ Long เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งสี่ ได้นะคะ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบสาม จุด แต่ว่าถ้าหลุดระดับ เก้าร้อยเก้าสิบแปด จุดเนี่ยก็แนะนำให้ปิดสถานะลองออกไป แล้วก็เข้าเปิดช็อตตามไปที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะ โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งเหนือระดับ หนึ่งพันห้า จุด ถ้ากลับมาดูในฝั่งของราคาทองคำเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเห็นการดีดตัวขึ้นมาหลังผล รายงานการประชุมเฟดนะคะออกมาในทิศทางที่ยังไม่เห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ โดยการยุติโครงการเข้าซื้อสินทรัพย์หรือว่า คิว อี ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมเนี่ยมองว่าตลาดก็รับรู้ไปในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อทิศทางของราคาทองคำในเชิงลบมากนัก แม้ว่ายังคงต้องจับตาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐกันต่อนะคะก็ ตัวเลขในสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยเองตัวเลขค้าปลีกรวมถึงความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ย จากโพลรอยเตอร์เนี่ยคาดการณ์ในเชิงบวกนะคะ แต่ก็มองว่ายังมีปัจจัยหนุนในเรื่องของคาดการณ์ว่าทางการอินเดียเองอาจจะมีการปรับลดในเรื่องของอัตราภาษีนำเข้าทองคำจากระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือระดับ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็จะทำให้อุปสงค์จาก อินเดียเนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นแรงบวกต่อทิศทางของราคาทองคำอันนี้ต้องจับตาดูความคืบหน้ากันต่อนะคะ ส่วนอมองในเรื่องของประเด็นความขัดแย้งในฉนวนกาซานะคะระหว่าง ส่วนของอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสที่ ยึดครองในส่วนของแถบฉนวนกาซาอยู่นะคะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เข้ามาหนุนในส่วนของทองคำนะคะโดยมีการกลับเข้าถือทองคำจากประเด็นดังกล่าวใน ประเด็นนี้ก็มองว่าอาจจะยังยืดเยื้ออยู่นะคะถ้าดูมีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ความต้องการที่จะเข้าถือทองคำในสินทรัพย์ปลอดภัยในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ย ปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาทองคำนะคะแม้ว่า ในส่วนของประเด็นอิรักเองเนี่ยก็ดูจะผ่อนคลายลงไปค่อนข้างมากแล้วเหมือนกัน ส่วนถ้ามองในเรื่องของทิศทางค่าเงินบาทเองเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นต่อนะคะก็มีโอกาสไปทดสอบระดับ สามสิบสอง บาทได้ในระยะ สั้นๆนี้นะคะก็อาจจะดูเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางของราคาทองคำในประเทศแล้วก็ในส่วนของราคา Gold Future นะคะแต่ว่ายังให้น้ำหนักในส่วนของปัจจัยจากภายนอกมากกว่านะคะก็คือในส่วนของปัจจัยที่กระทบต่อราคาทองคำในตลาดโลกซึ่งมองว่าราคาทองคำสปอตในสัปดาห์นี้เนี่ยหลังจากที่สร้างฐานแถวๆระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะก็ยังมีลุ้นที่จะขึ้นต่อนะคะไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เหรียญถ้าผ่านขึ้นไปได้นะคะก็มีลุ้นจะไปถึงระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้นะคะโดย ช่วงสั้นๆเนี่ยก็มองดาวไซด์ยังน่าจะจำกัดแถวระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญก่อนนะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงมองว่าเป็นโอกาสในการจะเข้าไปเปิดสถานะลองตัว จี เอฟ คิว สิบสี่ นะคะก็มองว่าเป้าหมายทำกำไรสำหรับรอบนี้อยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นหกร้อยสามสิบ แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะคะทั้งนี้ก็ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัว ลงหลุดระดับ สองหมื่นสองร้อย บาทนะคะก็ สำหรับสัปดาห์นี้จึงฝากเอาไว้ในส่วนของการลงทุนใน Safety Index Future แล้วก็ Gold Future แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งกับ ฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ